ก้องห้วยไร่โพสต์ข้อความอยากร้องเพลงให้ฟังหลังหมอกฤตไทแจ้งข่าวอยู่ได้อีกไม่นาน หลังจากที่คุณหมอกฤตไทธนสมบัติกุลหรือเจ้าของเพจสู้ดิวะหมอป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายได้ออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตรวมถึงจุดพลิกผันครั้งใหญ่ในชีวิตเมื่อเขารู้สึกผิดปกติแล้วมาตรวจก็พบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามและเป็นระยะสุดท้ายก่อนจะมาอัปเดตอีกครั้งว่าตนเองนั้นอยู่ได้อีกไม่นานแล้วซึ่งมีข้อความระบุว่าผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลยผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้าจากนั้นไว้เจอกันใหม่นะครับณตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง 30 ที่ผ่านมาขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจซึ่งในเวลาต่อมาค่ะนักร้องดังอย่างก้องห้วยไร่ก็ได้แชร์โพสต์ของคุณหมอพร้อมเขียนข้อความไว้ว่าผมอยากไปร้องเพลงให้พี่หมอฟังว่างวันไหนบอกนะครับผมว่างตลอดทุกวันทุกเวลาครับพี่หมอซึ่งก็ได้มีแฟนๆส่งกำลังใจให้คุณหมอมาอย่างมากมายค่ะรวมถึงชื่นชมในความน่ารักของหนุ่มก้องห้วยไร่อีกด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ